ก็สวัสดีเพื่อนๆวิศวกรทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาStructural Design Technique นะครับมาสอนพวกเรานะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมได้เคยเขียนนะครับบทความ Structural Design Technique ไว้ถึง 36 ตอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าเราน่าจะเอาบทความเหล่านี้นะครับมาสอนผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็ ขอเริ่มแรกนะครับ ตอนแรกเลยนะฮะก็จะเป็นตอนที่ 36 นะครับ จริงๆก็มีหลายสิบตอนก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเอาตอนที่ 36 มาสอนพวกเราก่อนนะครับ ก็มีคำถามที่พวกเรามักตั้งคำถามว่าในการวิเคราะห์โครงสร้างรับแรงด้านข้างเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงลม หรือว่าแรงแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ เราควรจะใช้ stiffness อย่างไรนะครับ ในเรื่องของ stiffness เนี่ยนะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ stiffness ที่ใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างสภาวะใช้งานแล้วก็สภาวะประลัยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะวิเคราะห์ให้ถูกต้องเนี่ยก็ควรจะกำหนดค่า stiffness เนี่ยที่แตกต่างกันในระหว่างการวิเคราะห์นะครับด้วยในสภาวะใช้งานแล้วก็ในสภาวะประลัยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูมาตรฐาน 2 ฉบับนะครับ ว่าเขาพูดถึงการใช้ค่า stiffness นี้อย่างไรนะครับ โดยผมจะอ้างอิงจากACI 31814 แล้วก็มยผ 1301/1302-61 นะครับ ก็ จะขอพูดถึงมยผ 1301/1302-61 ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ภายใต้ แรงนะครับแผ่นดินไหวนะครับ ก็ได้มีการ พูดนะครับ กำหนดค่า stiffness ที่ใช้ไว้เนี่ยนะครับ ไว้ดังนี้นะครับ ก็คือในกรณีของคานเนี่ยใช้ .35 IG ถ้าเป็นเสาเนี่ยจะแตกร้าวน้อยกว่านะครับ ก็ใช้.7 IG นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น พื้นที่หน้าตัดเนี่ยนะครับ ก็ใช้ 1.0 AG ถ้าเป็นกำแพงที่ไม่แตกร้าวนะครับ เราก็ใช้ ค่า I ประสิทธิผลเนี่ยนะครับ.7 IG ถ้ากำแพงที่มีการแตกร้าวก็ใช้.35 IG ถ้าเป็นแผ่นพื้นไร้คานก็ใช้.25 IG จะเห็นได้ว่ามันมีการลดค่า I ลงมานะครับ ทั้งนี้เนื่องจากมันมีการแตกร้าวเกิดขึ้นทำให้หน้าตัดเนี่ยมันไม่เป็นหน้าตัดที่เต็มนะจึงต้องปรับค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของหน้าตัดเนี่ยลดลงมานะครับ ซึ่งโดยลักษณะแล้วเนี่ยตัวไหนที่มันจะแตกร้าวเยอะ เช่นคาน นะครับ หรือว่าแผ่นพื้นไร้คานเนี่ยมีโอกาสแตกร้าวสูงเนี่ยค่า I ที่ใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยก็จะต่ำกว่า แต่ถ้าเป็นโครงสร้างประเภทโครงสร้างแนวดิ่งเช่นเสาเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่ามันมีแรงกดอยู่ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดการแตกร้าวมันก็ยากกว่า นั้น I effective ก็เลยกลายเป็น.7 IG นะครับ โดยที่ IG กับ AG ก็คือค่าโมเมนต์ความเฉื่อย แล้วก็พื้นที่หน้าตัดที่คำนวณจากหน้าตัดเต็มนะครับ ก็คือหน้าตัดที่ไม่ได้แตกร้าวนั่นเองนะครับสำหรับมาตรฐาน ACI เนี่ยกำหนดไว้ 2 ตารางด้วยกันนะครับ ก็คือตาราง 6.3 6.6.3.1.1A นะครับถ้าเรามาดูตารางนี้ก็จะพบว่ามันก็เป็นตารางเดียวกันกับมยผ 1301/1302-61 เลย นะครับก็คือถ้าเป็นเสาก็ใช้.7 IG ถ้าเป็นกำแพงก็จะมี2ค่าขึ้นอยู่กับว่ากำแพงร้าวหรือกำแพงไม่ร้าวกำแพงไม่ร้าวก็.7 IG กำแพงร้าวก็.35 IG ถ้าเป็นคานก็.35 IG ถ้าเป็นโครงสร้างพื้นไร้คาน flat plate หรือ flat slab ก็.25 IG แล้วก็ทุกกรณีก็คือในแง่ของพื้นที่หน้าตัดก็ใช้ 1.0 AG ก็จะเห็นว่า มยผ 1301/1302-61 เนี่ยกำหนดค่า stiffness หรือว่าค่าโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยไว้ตรงกับ ACI 31814 นะครับทีนี้ ACI 31814 เองเนี่ยก็ยังอนุญาตให้ใช้ค่า I หรือว่าค่า stiffness ที่ละเอียดกว่า โดยกำหนดไว้ในตาราง 6.6.3.1.1b นะครับก็คือเป็นนะฮะทางเลือกในการใช้ค่าโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ที่สภาวะประลัย นะครับ factor load นี่ก็คือสภาวะประลัยนะครับโดย ACI ได้ให้สูตรนะครับว่าการคำนวณค่า I สำหรับโครงสร้างแนวดิ่งก็คือกำแพงแล้วก็เสาเนี่ยคำนวณจากสูตรนี้ นะครับโดย ใช้ค่านะครับที่คำนวณได้นะครับต้องมีค่าอยู่ระหว่าง.35 IG กับ.875 IG ส่วนถ้าเป็นโครงสร้างแนวราบนะฮะก็คือพวกคานพวก flat plate flat slab ก็ใช้สูตรนี้นะครับแต่สูตรนี้เนี่ยก็มีค่าอยู่ระหว่าง.25 IG กับ.5 IG อันนี้ก็คือเป็นวิธีการของ ACI ซึ่งก็จะเป็นสูตรที่ละเอียดกว่า นะครับแต่ถ้าเรามาดูสูตรนี้จะพบว่านะครับทั้งสองสูตรนี้ มีนะครับค่า I เนี่ยก็จะแปรผันไปแต่ละชิ้นส่วนนะครับตาม1นะครับค่า โมเมนต์แล้วก็แรงกดที่มากระทำต่อชิ้นส่วนนั้น นะครับแล้วก็ในกรณีที่เป็นพวกคานเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่กับนะครับอัตราส่วนการเสริมเหล็กในคานโล ขึ้นอยู่กับความลึกของหน้าตัดขึ้นอยู่กับความกว้างของส่วนอกคาน นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เป็นเสาเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้าตัดของเหล็กเสริมอีกด้วย ก็จะเห็นได้ว่าสูตรดังกล่าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความละเอียดนะครับในการที่จะนำไปใช้งานนะครับสำหรับตาราง 6.6.3.1 วงเล็บ B เนี่ย ACI แนะนำว่าตารางดังกล่าวเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสภาวะใช้งาน แล้วก็ทั้งสภาวะประลัย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะใช้สูตรที่ละเอียดก็มาใช้ตารางนี้ได้นะครับสำหรับตาราง B กับตาราง A เนี่ย ACI ก็บอกว่าเราก็สามารถจะเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม ถ้าดูก็จะพบว่าตาราง A เนี่ยง่ายกว่านะครับเพราะว่าตาราง B เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าต้องไปคำนวณนะครับ I ของแต่ละชิ้นส่วน ซึ่งก็จะทำให้เราเสียเวลาในการทำงานมากขึ้น แต่ก็จะได้ค่าที่ละเอียดมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้าย ACI บอกว่านะครับ ในกรณีที่ต้องการใช้ค่า I นะครับอย่างง่ายๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะอ้างถึงข้อกำหนดนะครับใน ACI Code เนี่ย 6.6.3.1.2 นะฮะเรามาดูกันนะครับว่าเขียนว่าอย่างไรเขาบอกว่าในการวิเคราะห์แรงด้านข้างที่สภาวะประลัย นะครับก็คือกำหนดให้ใช้ I เท่ากับ 0.5 IG เห็นไหมฮะ สำหรับทุกๆชิ้นส่วนได้หมดเลย นะครับหรือคุณจะไปคำนวณ I โดยวิธีการที่ละเอียดกว่านี้ ก็ได้ นะครับก็จะเห็นว่านะครับ ACI ให้ตาราง นะครับที่แปรผันตามแต่ละชิ้นส่วนให้ตารางที่ มีสูตรคำนวณละเอียดสุดท้าย ACI ก็บอกว่าถ้าอยากใช้ นะครับก็ยังอนุญาตให้เราใช้ I เท่ากับ 0.5 IG นะครับสำหรับทุกๆชิ้นส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นคานเป็นเสาอะไรก็แล้วแต่ในการวิเคราะห์นะครับ แรงด้านข้าง นะครับในการวิเคราะห์โครงสร้างรับแรงด้านข้างที่สภาวะประลัยนะครับอีกนิดนึงครับในการที่เราวิเคราะห์แล้วก็คำนวณค่าการแอ่นตัวนะครับจากตาราง 6.6.3.1.1 วงเล็บ A กับ 6.3.1.1 วงเล็บ B เนี่ยนะครับแล้วค่าการแอ่นตัวที่คำนวณได้เนี่ยยังต้องนำมาคูณกับค่านะครับตัวคูณขยายค่าการโก่งตัวนะครับในมยผ 1301/1302-61 ด้วยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นบทความนะครับแล้วก็เป็น YouTube ประกอบการเรียนในบทความในตอนนี้นะครับก็หวังว่าพวกเราจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการทำงานการวิเคราะห์โครงสร้างของพวกเราต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ขออนุญาตจบบทความสั้นๆลงตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ